สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรม skin ตัวเตียวเซียนนะคะแล้วก็จะมาบอกราคาคูปองแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมีรีวิวเอฟเฟกต์ skin ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันทีด้วยนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับ skin ตัวเตียวเซียนนะคะเป็น skin wave ตัวสุดท้ายละที่มานะคะ ตัวลิเลียนาซิเนเทียยีน่าก็ทยอยเข้ามาเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากิจกรรมของ skin ตัวเตียวเซียน wave กันเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้าตากิจกรรมจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้นะคะจะใช้กี่คูปองนะคะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที
โกลเด้นเติมเกมเติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ มานะคะทุกคน โดยที่หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ ระยะเวลาประมาณ 13-14 วันนะคะก็ร่วมเดินทางกับเราไอดอลในกิจกรรม เส้นทางสู่ความฝันและดวงดาวนะคะเริ่มต้น 9 คูปองนะ แต่เริ่ม 9 นะ ไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่นะคะ อันนี้เมื่อเราเข้าเกมครั้งแรกมานะคะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนกดยอมรับไปเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นนะคะ ผู้เล่นจะได้รับส่วนลดครั้งแรกนะคะ ก็จะมีส่วนลดแบบ 1 ครั้งกับ 10 ครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้รับ 6-17 คะแนนและ skin นะคะ ในการแต่ละเล่นเอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะบอกวิธีเล่นนะคะ เราเริ่มรู้แกมวิธีเล่นแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแต้มอะไรต่างๆนะคะ ของรางวัล มีแต้มเฉลี่ย อันนี้ไม่บอกว่ากี่คูปองนะคะ ไม่ได้มาแบบการันตีนะคะทุกคน อันนี้วิดีโอ skin นะ อันนี้ว่าถ้าหากมีจะได้รับนะคะ คือเรามี skin wave ไปทั้งหมดแล้วนะคะ จะมีตัวยีน่าลิเลียนาซิเนเทียนะคะ ก็ได้รับไปอีก 80 แต้มนะคะ 180 แต้ม แล้วก็อีก 80 แต้มนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 340 แต้มนะคะ เพราะว่าเรามี skin ทั้ง 3 skin แล้วนะคะ ลองกดเปิดไปนะ อันนี้ก็จะได้เป็นลูกแก้วนะคะ แล้วก็จะได้เป็นอีโมจิแล้วตรงนี้นะคะ ถ้ามี 400 แต้มนะคะ เราจะได้เป็นตัวนี้อีโมจิ wave 30 วัน เอ้ยอีโมจิ wave เอฟเฟกต์ warp นะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเต้นนะ คือขอดูก่อนว่าของตัวอันนี้ใช้กี่คูปองนะ มีกี่แต้มเนี่ย ถ้าครบ 1,000 แต้มนะคะทุกคน เราจะได้เป็น skin ตัวเตียวเซียน wave diamond ทันทีนะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เรามีครบหมดแล้วนะ อันนี้ก็กดดูตรงคลังเดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ9คูปองว่ากิจกรรมออกเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง ก็จะมีแอนิเมชันแบบนี้โอ้ยได้มาโตโร่บัตรเช่าสดโตโร่นะคะ ได้มาอีก 10 แต้มนะคะ ก็เป็น 350 เราสามารถกดอันนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปยังกล่องจดหมายได้ ไม่มีแบบ 3 อันแรกเล่นฟรีอย่างนี้นะ ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกราคาเลยนะคะ ซึ่งคือเราไปส่องแฟนเพจ Facebook นะคะ มีคนได้มาในราคา 2,000 กว่าคูปองนะคะ เพราะว่าประมาณ 1,700 1,800 ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ราคาแบบว่า ราคาแบบคนดวงดีกับราคาแบบเหมานะคะ ราคาแบบเหมานะคะ จะอยู่ที่ 4,000 คูปองนะคะทุกคน skin wave skin นี้นะคะ 4,000 คูปอง แล้วสำหรับใครที่มียีน่าลีเลียน่าแล้วก็ซีเนเทียนะคะ มันก็จะลดลงไปอีก ราคาก็อาจจะไม่ถึง 4,000 นะคะ อาจจะประมาณ 2,500 2,000 ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะคะ ใครสุ่มได้กี่คูปองก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แต่เรามีครบหมดแล้วเราสุ่มตั้งแต่แบบช่วงที่มาแรกๆแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปรีวิว skin กันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูคลิปรีวิว skin ตัวเตียวเซียนกันดีกว่าว่าจะสวยงามบาดตาบาดใจกันแค่ไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะคะ skill ที่ 1 ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น skill ที่ 2 นะคะ แช่แข็งนะ ก็จะเป็น ultimate นะคะ สามารถเลือกวางตรงไหนก็ได้ ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นคลื่นเพลงเป็นหลุมๆดำๆแบบนี้นะคะ คือเราเห็นจนเบื่อแล้วแหละทุกคนสำหรับ skin ตัวเตียวเซียนนะคะ คือมาตลอดนะคะ มาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่เก็บรอบนี้ไม่ทันนะคะ รอบหน้าก็สามารถเก็บทันนะคะ ยังเก็บได้อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นลิเลียน่านะคะตะเดวตะเดวแบบนี้เลยสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปสวยๆนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน